สวัสดีครับพี่ๆวันนี้อากาศทั่วประเทศไทยนะครับก็น่าจะ เป็นบรรยากาศที่กำลังสบายเลยนะครับอากาศเย็นๆ เหมาะที่สำหรับที่จะพักผ่อนเลยนะครับ แต่ก็อย่าได้นิ่งนอนไปนะครับ อากาศมันเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็อากาศหนาวก่อนนอนอย่าลืมห่มผ้าหนาๆนะครับใส่ถุงเท้าได้ก็จะดีนะครับแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำอุ่นๆด้วยและถ้ายิ่งมีใครให้กอดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการนอนในค่ำคืนนั้นก็จะมีความสุขมากๆนะครับแต่ถ้าใครอยู่ตัวคนเดียวยังเป็นโสดอยู่นะครับไม่เป็นไรครับเรื่องเล่าก่อนนอนเพื่อนคนนอนดึกจะเป็นเพื่อนท่านสำหรับ ค่ำคืนอันแสนสบายนี้นะครับ พี่ๆครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้พี่ๆฟังนะครับเรื่องหนึ่งวันนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่าความสำเร็จต้องอาศัยความกล้าและความพยายาม ดังนั้นจงกล้าที่จะผลักประตูที่ไม่ได้ล็อกออกซะ นะครับเรื่องจะเป็นอย่างไรตามผมมานะครับรับรอง ในค่ำคืนนี้สนุกสนานแน่นอน จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาบอกว่าก่อนที่คนเราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเราจะต้องจินตนาการบางอย่างขึ้นมาในหัวสมองเราก่อนเสมอตัวอย่างเช่น ถ้าเรานำแผ่นไม้ที่มีความกว้างประมาณ สามสิบเซนติเมตรความยาว สิบ เมตรมาวางไว้บนพื้นคนจะเดินผ่านมันไปได้อย่างสบายจริงหรือเปล่าครับแต่หากเรานำแผ่นไม้เดิมไปวางไว้ที่สูงขึ้นหลายคนอาจจะเกิดความกลัวและหลายคนก็ ไม่กล้าที่จะข้าม เพราะคนเรามักจะสร้างจินตนาการอะไรบางอย่างขึ้นมาในใจก่อน ที่เราจะลงมือทำก่อนเสมอ ฉันอาจจะตกลงมา จากสิ่งที่แอบจินตนาการนี้พวกเขาก็เกิดความกลัวว่าจะตกลงมาจริงๆเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับพี่ๆแม้ว่าเรื่องนั้นจะไม่ได้เกิดขึ้น จริงๆก็ตามแต่ในใจของพวกเรา หรือของใครคนหนึ่ง ก็ยังมีความกังวลเล็กๆซ่อนอยู่เสมอ อันที่จริงอุปสรรคมากมายที่ดูเหมือนจะยากแต่หากเราใช้กำลังทั้งหมดที่มีแล้วก้าวไปข้างหน้าผมเชื่อว่าเราจะสามารถก้าวข้ามมันไปได้แน่นอนเหมือนสถานการณ์ที่เรากำลังเจอในตอนนี้ก็คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หนึ่งปีกับอีกประมาณสองเดือนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราต่างเจอ เคราะห์กรรมหรือเจอการเปลี่ยนแปลง อย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ท่านที่รักครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ได้ก้าวข้ามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับแจ็คหม่าบอกว่า วันที่โหดร้ายแจ็คหม่าบอกไว้ว่าวันนี้เป็นวันที่โหดร้ายเหลือเกินแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่โหดร้ายยิ่งกว่า แต่วันมะรืนกลับเป็นวันที่ดีมากเสียดายครับที่ผู้คนส่วนใหญ่กลับล้มลงในตอนเย็นของวันพรุ่งนี้ซะก่อน ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอวันสวยงามในวันมะรืนท่านที่รักครับ จงต่อสู้ด้วยกำลังด้วยสติปัญญาแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นพร้อมกับแรงบันดาลใจที่จะทำเพื่อใครสักคนนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ในตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะน่าจะยอมแพ้จริงๆ แต่ขอให้คิดถึงคนที่ท่านรักคนที่ท่านรับผิดชอบไว้นะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ในเย็นของวันพรุ่งนี้เพราะมีวันดีๆรอเราอยู่ในวันมะรืนนะครับ เพราะความสำเร็จต้องอาศัยความพยายามอย่างไม่ลดละอย่างไม่ลดละและอย่างไม่ลดละครับแต่สิ่งที่สำคัญ จำเป็นมากก็คือความกล้าที่จะเปิดประตูที่ไม่เคยมีใครล็อกมันเอาไว้เลย เราต่างหากที่เป็นคนล็อกมันแต่เราไม่ได้ล็อกด้วยมือครับเราล็อกมันด้วยความคิดต่างหาก พระราชาองค์หนึ่งทรงตั้งคำถามเพื่อทดสอบเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ พระองค์พาขุนนางทั้งหลายเดินไปที่ประตูเหล็กบานใหญ่ที่ใหญ่มากๆและทรงตรัสกับเหล่าขุนนางว่านี่คือประตูบานใหญ่ที่สุดในอาณาจักรของเราพวกเจ้าใครจะเป็นคนเปิดมันได้บ้าง ขุนนางต่างมองหน้ากัน แล้วก็ไปที่ประตูบานใหญ่นั้นจากนั้นก็พากันส่ายหัวบางคน ก็พูดคุยกันว่า ประตูบานใหญ่สักขนาดนั้นแล้วก็ทำมาจากเหล็กกล้าด้วยมันต้องหนักแน่ๆเลยคนคนเดียวไม่มีทางเปิดได้หรอกพะยะค่ะ ขุนนางบางคนก็บอกว่าด้านหลังของประตูบานนั้นน่ะมันต้องถูกล็อกไว้แน่นๆ แน่นอนไม่มีทางผลักได้หรอกครับ แล้วก็ยังมีขุนนางบางคน ร้องออกมาอีกว่า ประตูบานเนี้ยมันไม่เคยถูกเปิดออกเลยต้องมีสนิมแน่ๆเปิดไม่ออกหรอก อย่าได้ลองให้มันเสียเวลาเลย บางคนก็บอกว่า เราอายุมากแล้ว เราจะมีแรงผลักมันได้อย่างไร ประตูมันหนักขนาดนั้นเราแก่แล้วอย่าพยายามไปเลย และแล้วเหล่าขุนนางต่างคุยกัน เหล่าขุนนางต่างไม่เข้าใจในเจตนาของพระราชา และก็พากันยืนมองอย่างเงียบๆนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดขุนนางคิด ขุนนางบางคนต่างวางท่า เพราะว่ากลัวจะดูว่า เพราะกลัวจะ คิดว่าคนอื่นดูเป็นคนโง่ ในขณะที่ เหล่าขุนนางกำลังยืนคุย ต่างๆนานา ก็มีพระโอรสองค์น้อย ที่มีพระชนอายุเพียงเจ็ดขวบทรงวิ่งผ่านมา พระโอรสเห็นพระบิดาและเหล่าขุนนางกำลังมองไปที่ประตูบานนั้น ก็เกิดความรู้สึกแปลกพระทัยยิ่งนัก จึงเดินไปที่ประตูบานใหญ่นั้น แล้วก็ใช้มือเล็กๆผลักมันเพียงเบาๆ ประตูบานใหญ่เบ้อเริ่ม ก็ถูกเปิดออกโดยทันที ทันทีรักครับ แท้จริงแล้วประตูบานนั้นมันไม่ได้ล็อก ไม่ได้ใส่กลอน แม้ว่าบนประตูจะมีสนิมเป็นดวงดวง แต่ก็ไม่ได้ล็อกตายแต่อย่างใด ประตูบานบานที่เหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่นั้นไม่ได้เปิด กลับถูกเด็กที่มีอายุเพียงเจ็ดขวบเปิดออก นี่ก็เพราะ เจ้าชายองค์น้อยมีความกล้า ที่เป็นคุณสมบัติที่เหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไม่มีทุกท่านครับ บนโลกใบนี้ขอเพียงแค่เรามีความตั้งใจจะทำ เราก็จะ พบว่าประตูหลายบานมันไม่ได้ล็อกไว้เลย ประตูที่ไม่ได้ล็อกเหล่านั้น ด้านหลังมันคือโอกาสที่เราไม่เคยเห็น โลกใบใหม่ที่เราไม่เคยเจอทุกท่านครับ ขอเพียงเรากล้าที่จะยื่นมือออกมา ประตูทุกบานในโลกใบนี้ก็จะถูกเปิดออกทันที พร้อมหรือยังครับ พร้อมที่จะเปิดประตูบานใหญ่ ที่อยู่ตรงหน้าของเราถึงเวลาเปิดมันออกแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ เปิดเพื่อรับโอกาสดีๆ ที่เรารอมาตลอดชีวิต กิฟฟารีนคือสิ่งที่อยู่หลังประตูบานใหญ่ ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเรา เพราะฉะนั้นอย่าอ่อนข้อให้กับปัญหาและอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้เรื่องเล่าก่อนนอนเพื่อนคนนอนดึก หวังว่าท่านจะมีความสุข หวังว่าท่านจะได้อะไรบางอย่างจากเรื่องที่ผมเล่า ท่านที่รักครับ เข้านอนคืนนี้ หลับฝันดี แล้วพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นมาเจอเรื่องดีๆที่รอท่านอยู่ที่กิฟฟารีน สวัสดีครับ